ว่าไงครับเบบี
เธอไปส่งสองกับน้องสาวเขาไหม
ได้เลยสองสองกับใครอ่ะ
เดี๋ยวเธอก็รู้เอง
โอเคครับจัดไป โอ้โห ของแท้วะ
ไม่ดาวได้ไงอ่ะ ยิงคมนะ ที่รักไหวชิวที่รัก
ไม่กดดันเจอไอดอล
เออไอ้เหมือนกันเนี่ย
เอาหนึ่ง อุ้ย
เฮ้ย
โอ้โห อู้
เข้ามาในบ้านเลย
พี่สาวกับน้องสาวเจอกันเองนะครับผม คุณกีตาร์กับคุณแพมนะครับจังหวะนี้เอาไงใครจะอยู่ใครจะไป โอ้โห
เอ้ยกับเทพว่ะมาดิมาดิมาดิ
โอ้โห ตาย
ไม่ดิรออะไร ยิงไม่โดนหัวจริงๆนะเนี่ย สาระ
เธอเมื่อกี้ใครอ่ะโคตรคมเลย
ไอ้แพมน้องสาวเขากับปื้ม
เฮ้ยปื้มอายุโอเคอะนะ
ใช่
โคตรโหดเลย